สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไออีกครั้งกับ ยี่สิบ อันดับสินค้าประมูลในกลุ่มศิลปะวัตถุที่มีราคาประมูลจบไปสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งค่ะ วันนี้ไอจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าในปีที่ผ่านมาของทางบริษัทเอื้อเสรีมีศิลปะวัตถุรายการไหนที่น่าสนใจและราคาประมูลจบไปที่เท่าไหร่บ้าง วันนี้ไอได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบเต็มอิ่มที่นี่กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันว่ามีรายการอะไรกันบ้าง ไอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ ยี่สิบ กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสี่ รายการที่ สองแปดเจ็ดเก้า รายการนี้เป็นโอ่งลายเถาดอกบัว ทำจากกระเบื้องเคลือบน้ำเงินขาว แสดงให้เห็นถึงศิลปะจีนโบราณ ในสมัยราชวงศ์ชิง ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า มีขนาดกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร และมีความสูง สี่สิบ เซนติเมตร และมีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ อันดับที่ สิบเก้า ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองเจ็ดเก้าแปด รายการนี้เป็นโอ่งกระเบื้องในสมัยราชวงศ์ชิง ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะจากประเทศจีน โดยโอ่งกระเบื้องนั้นเคลือบลายสีและเขียนลายมังกรบนพื้นสีเหลือง มีขนาดกว้าง สี่สิบแปด เซนติเมตร และมีความสูง สี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร และอย่างที่เราทราบกันดีค่ะเพื่อนๆ ว่าลวดลายมังกรที่เขียนลงบนกระเบื้องนั้น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ความยิ่งใหญ่และบ่งบอกถึงคุณธรรมความดี จึงถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสะสมมากๆค่ะ และราคาประมูลค่ะ จบไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ สิบแปด กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสี่ รายการที่ สองหกสามหก รายการนี้เป็นเข็มแสดงเครื่องหมายพระปรมาภิไธย ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด โดยใช้อักษรย่อว่า ปปร ซึ่งเข็มเนี่ยค่ะมีลักษณะเป็นทองคำ ลายฉลุลงยาด้วยสีเขียว อีกทั้งกรอบโดยรอบประดับด้วยเพชรซีกฝังไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ และรายการนี้ค่ะมีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ สิบเจ็ด กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองห้าเก้าเจ็ด ค่ะ รายการนี้เป็นงานศิลปะเอเชียในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นตลับพร้อมฝาปิดยึดด้วยบานพับ มีรูปทรงเป็นผีเสื้อ วัสดุทองคำลงยาสีเขียว สีแดง และสีน้ำเงิน มีความกว้าง สี่ เซนติเมตร ความยาว สี่ เซนติเมตร และความสูง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก กรัม รายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ สิบหก กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองสามหนึ่งหก รายการนี้เป็นภาพวาดของอาจารย์ประกิตบัวบุตร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ โดยภาพนั้นถูกวาดขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ เป็นภาพดอกคูณ ใช้เทคนิคลงสีน้ำมันวาดลงบนผืนผ้าใบขนาด สี่สิบคูณห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร สำหรับภาพนี้ที่มุมล่างด้านซ้ายและด้านหลังของภาพ มีการลงลายเซ็นของท่านอาจารย์ประกิตบัวบุตร พร้อมทั้งเขียนปีพุทธศักราชกำกับไว้ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสน บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ สิบห้า กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองหกสี่หก รายการนี้เป็นนาฬิกาข้อมือโรเล็กซ์รุ่น Oyster Perpetual สายทองคำ และตัวเรือนทำด้วยทองคำ สิบแปด เค พร้อมฟังก์ชันการบอกวันที่ และเป็นระบบออโตเมติก รายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ อันดับที่ สิบสี่ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองหกหกห้า รายการนี้เป็นศิลปะไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นชุดถ้วยชาสี่ชิ้น มาพร้อมชามอ่างเบญจรงค์ ลายน้ำทอง เป็นลายเทพพนม ในกรอบกระจกบนพื้นสีดำ ถ้วยชามีความกว้าง หก เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร และชามอ่างเบญจรงค์กว้าง สิบสาม เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร ถือเป็นชุดที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสนสามหมื่น บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ สิบสาม กับการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองหกเจ็ดแปด รายการนี้เป็นสิ่งสะสมที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะแบบไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ในยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า รายการนี้เป็นชุดน้ำชา พร้อมฝาปิดทรงจีโบ มาพร้อมกับจานรอง วัสดุเป็นกระเบื้องเคลือบน้ำเงินขาว ลวดลายลงอักษรพระปรมาภิไธยย่อ จปล ลายยี่ยาว ในชุดนี้จะประกอบไปด้วย ถ้วยชาพร้อมฝาทรงจีโบ กว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ความสูง หก เซนติเมตร จำนวน สี่ ชิ้น ถ้วยรินพร้อมฝาทรงจีโบ กว้าง เก้าจุดห้า เซนติเมตร สูง สิบ เซนติเมตร จำนวน สอง ชิ้น และจานรองกว้าง สิบเอ็ด เซนติเมตร สูง สอง เซนติเมตร ฐานของจานจารึกด้วยคำว่า จปรสยาม หนึ่งสองห้าศูนย์ พุทธศักราช สองสี่สามหนึ่ง เป็นจำนวน สอง ชิ้น ชุดน้ำชาชุดนี้ถือได้ว่าเป็นชุดที่มีความสวยงามอีกชุดหนึ่งเลยค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสนสี่หมื่น บาทด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ สิบสอง กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองหกสี่เจ็ด รายการนี้เป็นนาฬิกาข้อมือทรงกลม ปาเต้ฟิลิปเจนีวา ตัวเรือนมีขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำจากทองคำ สิบแปด เค เครื่องนาฬิกาเป็นระบบควอตซ์สองเข็ม และสายเป็นทองคำ Reference Number คือ สี่แปดหนึ่งเก้า มาพร้อมกล่องและใบรับรองเดิม และรายการนี้ค่ะ ได้มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ กับการประมูลครั้งที่ หกสิบสี่ ในรายการที่ สองเจ็ดสามสาม รายการนี้เป็นงานศิลปะของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นการน้ำชา วัสดุทำจากเงิน มีการแกะลายดุนนูน ด้วยลายกระรอกและดอกพุดตาล เป็นลวดลายที่สวยงาม ถือเป็นงานช่างฝีมือที่มีความละเอียดอ่อนมาก มีขนาดความกว้าง สิบเก้า เซนติเมตร สูง สิบหก เซนติเมตร และน้ำหนัก หกร้อยสามสิบสอง กรัม และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เราเดินทางมาถึงอันดับที่ สิบ กันแล้วนะคะ กับการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า ในรายการที่ สองหกสี่แปด ค่ะ รายการนี้เป็นนาฬิกาข้อมือทรงวงรี ปาเต้ฟิลิปเจนีวา ตัวเรือนทำจากทองคำขาว สิบแปด เค ล้อมด้วยเพชร ตัวเครื่องเป็นระบบลานสองเข็ม สายเป็นทองคำขาว Reference Number สี่สามแปดสอง มาพร้อมกล่องและใบรับรองเดิม และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา ส สองแสนแปดหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ เก้า ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองห้าแปดสาม เป็นกาน้ำชา ผลงานศิลปะจากประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ชิง ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ทำจากเงิน มีการแกะลาย ใช้เทคนิคการดุนลาย ลงบนกาน้ำชา และลงยาด้วยสีน้ำเงิน ลายนักรบ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ความสูง สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ กรัม และใต้ฐานมีการตอกตาผู้ผลิตไว้ เป็นหนึ่งชิ้นที่มีลวดลายที่สวยงามและสภาพดีมากๆ รายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา สามแสน บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ แปด กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองหกศูนย์สี่ รายการนี้เป็นเสื้อครุยเสนาอามาตย์ ใช้สำหรับพระราชพิธี มีการปักดิ้นเงิน ดิ้นทอง พร้อมดาราวงกลมปักพระปรมาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จจจ สภาพผ่านการใช้งาน และรายการนี้มีการประมูลจบไปที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มาถึงอันดับที่ เจ็ด กันแล้วค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า รายการที่ สองห้าเก้าสอง รายการนี้เป็นศิลปะจีนสมัยราชวงศ์ชิง ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นตลับทองคำ ด้านบนประดับด้วยสิงโตเล่นลูกบอล มีตราประทับด้วยอักษรภาษาจีนที่ฐาน มีลวดลายที่สวยงาม ตลับทองคำนี้ค่ะ มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัมค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ หก กันเลยค่ะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสี่ รายการที่ สามศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ รายการนี้เป็นปูทองคำจำนวนหนึ่งคู่ ก้ามปูและขาของปูสามารถขยับได้ มีความสวยงาม มีการตอกตาร้านเป็นชื่อภาษาจีน มีน้ำหนัก เจ็ดสิบเก้าจุดสอง กรัม และอีกหนึ่งตัวมีน้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดแปด กรัม โดยน้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัม และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เรามาถึงอันดับที่ ห้า กันแล้วค่ะ กับการประมูลครั้งที่ หกสิบห้า ในรายการที่ สอง ห้าเก้าสาม รายการนี้เป็นปลาทองจำนวนหนึ่งคู่ ลำตัวสามารถขยับได้ ใต้ตัวปลาค่ะมีการตอกตาร้านด้วยภาษาจีนนะคะ น้ำหนักตัวค่ะอยู่ที่ แปดสิบสาม กรัม และอีกหนึ่งตัวเนี่ยค่ะ มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบห้า กรัม รวมทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม ถือว่าเป็นปลาที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ และรายการนี้ค่ะมีการประมูลจบไปที่ราคา ห้าแสน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่สี่ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองแปดศูนย์หก รายการนี้เป็นกาน้ำชาจีน พร้อมถ้วยรองเงินกะไหล่ทอง ในสมัยราชวงศ์ชิง เป็นงานช่างสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า มีการแกะลาย พร้อมทั้งดุลลายหงส์มังกร และลายดอกไม้ มีตายี่ห้อผู้ผลิตที่ใต้ฐานของกาน้ำชา กาน้ำชามีขนาดกว้าง สิบหก เซนติเมตร สูง ยี่สิบหก เซนติเมตร และถ้วยรองมีขนาดกว้าง สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ความสูง หก เซนติเมตร มีน้ำหนักที่รวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า กรัม โดยรวมถือเป็นงานช่างฝีมือที่มีความละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ มาถึงอันดับที่สามกันแล้ว ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองหกหกแปด รายการนี้เป็นงานศิลปะไทยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นสิ่งสะสมชิ้นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นกาน้ำชาทองคำ ลักษณะทรงกระบอก มีการแกะลายดุนนูนด้วยลายดอกไม้ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ความสูง สิบสองจุดห้า เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า กรัม ลวดลายมีความสวยงาม และเป็นงานช่างฝีมือที่ละเอียดมากๆเลยค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งล้านสามแสน บาทค่ะ มาถึงอันดับที่สองกันแล้วค่ะ กับการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม ในรายการที่ สองหกหกเจ็ด ค่ะ รายการนี้เป็นสิ่งสะสมที่มีความโดดเด่นในด้านงานศิลปะของไทย ในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นกล่องทองคำ แกะสลักด้วยลวดลายเถาองุ่น ฝาปิดด้านบนทำจากหินโมรา มีลักษณะเป็นทรงกลม มาพร้อมกล่องเล็ก ด้านในเป็นรูปทรงพัดสามใบ และรูปทรงครึ่งวงกลมหนึ่งใบ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ความสูง เจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักโดยรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม และใต้ฐานมีการตอกตาผู้ผลิตไว้ว่าทำหมกหัว และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา
หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ
และเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วค่ะ ในกลุ่มศิลปะวัตถุของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในการประมูลครั้งที่ หกสิบสาม รายการที่ สองหกศูนย์เก้า ค่ะ รายการนี้ค่ะ เป็นของที่ระลึกพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานให้เป็นที่ระลึกกับราชาเพลงร็อกอย่างเอลวิส เพสลีย์ค่ะ โดยพระองค์ค่ะ พระราชทานของที่ระลึกนี้ให้กับเอลวิส เพสลีย์ในการพบกันระหว่างการถ่ายทำหนังเรื่อง จี ไอ Blue ที่ห้องถ่ายทำเมืองฮอลลีวูดประเทศสหรัฐอเมริกา สิ่งสะสมชิ้นนี้เป็นกล่องบุหรี่เงินถมดำพร้อมไฟแช็ก ด้านหน้ากล่องเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ ด้านหลังค่ะ เป็นรูปวัดริมน้ำ ไฟแช็กด้านนอกสลักภาษาอังกฤษสี่แถวด้วยคำว่า To Elvis Presley Hollywood หนึ่งเก้าหกศูนย์ และด้านในสลักคำว่า King ภูมิพลอดุลยเดช To the King of Rock and Roll ส่วนด้านบนของไฟแช็กมีรูปตาครุฑพร้อมสลักคำว่าไทยนคร สยามสเตอร์ลิง กล่องนี้มีขนาดกว้าง แปดจุดแปด เซนติเมตร และความสูง สิบสาม เซนติเมตร มาพร้อมกล่องเดิม สภาพดีมีการเก็บรักษามาอย่างดีมากๆเลยค่ะ และรายการนี้ค่ะ มีการประมูลจบไปที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทครั้งที่สองครับ มีไหมครับ โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่มีผมขายที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท ครั้งที่สามขอบคุณมากครับ Congratulations
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ยี่สิบ อันดับสิ่งสะสมในกลุ่มศิลปะวัตถุที่มีราคาประมูลจบสูงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากับทางบริษัทเอื้อเสรี และถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว สนใจที่อยากจะนำสิ่งสะสมเข้ามาร่วมประมูล หรืออยากเข้าร่วมประมูล เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่บริษัทเอื้อเสรี Collecting ตามช่องทางที่ไอได้แปะไว้ให้เพื่อนๆได้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Lecture Book ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ